สวัสดีชาว Play Together ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตใหม่มาอีกแล้วนั่นเองค่ะ คือวันวาเลนไทน์นั่นเอง แล้วก็มี biome เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ ก็คือกลับมา biome ปกติแล้วทุกคน คือสวยเหมือนกันนะ รู้สึกแปลกตา เข้ามาภายในเกมนะคะ ก็อย่าลืมมารับของรางวัลที่กระดานประจำวันกันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งซีซั่นเนี้ยเอาจริงๆน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เออ น่ารักมากๆเลย ต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมรายวันนะคะ ทำ quest รายวัน ซึ่งเรานะคะก็ต้องทำ quest รายวันนะคะ พูดคุยกับ เอ็น พี ซี ไปรับ quest นะคะ ก็มารับ quest ตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็จะมีชุดให้นะคะสำหรับที่เราทำกิจกรรมครบเนาะ ก็จะเป็นชุดหอมหวานละมุนในทุกวันเนาะ ซึ่งใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ ผ่านตัวละครเนาะ เออ ใส่แล้วก็คือน่ารักมากๆเลยอะ คือใครชอบก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้เนาะ ต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมกล่องสุ่มวาเลนไทน์นะคะ ทุกคนก็นำเหรียญนะคะ จากการที่เราทำ quest หรือว่าใช้แม่แรงจับได้นะคะ มาสุ่มได้นะคะ ซึ่งจะมีรสรูปหัวใจช็อกโกแลตด้วยนะคะ ทุกคน เออ มันน่ารักมากๆเลยค่ะ ใครชอบเนาะก็เข้ามาสุ่มกันได้นะคะ ต่อไปก็คือรายละเอียดกิจกรรมเนาะ เออ มันน่ารักเนาะทุกคน เออ มันมีอะไรที่มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหมือนกันนะทุกคน ก็สามารถนะคะเข้ามาดูกิจกรรมได้นะคะ เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเหมือนเข้ามาดูรายละเอียดได้นะทุกคน ซึ่งก็จะผ่านเรื่องราวของ เอ็น พี ซี ที่เล่าเรื่องราวผ่านเรานะ คือผ่านแบบผ่าน เอ็น พี ซี เนาะทุกคน เออ เออ มันน่ารักมากๆเลยอะ เออ เออ อันนี้เขามีการต่อราคาด้วยเนาะ แบบว่าน้องเขาเป็นฝาแฝดกันเนาะ เออ มันน่ารักอะแก มันน่ารักมากๆเลยทุกคน เออ ใครที่ยังไม่เข้ามาทำกิจกรรมก็เข้ามาทำกิจกรรมได้ด้วยนะทุกคน ก็อย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะคะทุกคน เออ มันน่ารักมากๆเลยอะซีซั่นนี้ เออ ใครที่ชอบอะไรที่น่ารักน่ารักก็ เออ มันคงจะแบบใจฟูเหมือนกันเนาะ เออ น่ารักอะ ดูดิ เออ น่ารักมากๆเลยอะ เออ อันนี้นะคะ ก็เข้ามาทำกิจกรรมได้เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็คือร้านทำกิจกรรมหรือร้านรับ quest นะคะ ทุกคนก็เข้ามาทำกิจกรรมแล้วก็รับ quest ได้เลยค่ะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเนาะ ตรงข้ามกัน เออ มีตรงนี้ด้วยนะ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็คือตรงนี้เลย ร้านช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมี เอ็น พี ซี มาขายนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ขายแค่ช็อกโกแลตนะทุกคน เขาก็จะมีชุดมีรองเท้าขาย ใครที่ชอบก็เข้ามาซื้อกันได้นะคะทุกคน ก็ใช้ เอ่อ ใช้ทั้งดาว ใช้ทั้งเพชรเนาะ ซื้อได้นะคะ ใครที่มีเพชรเยอะ มีดาวเยอะ ก็เข้ามาซื้อได้นะคะ เพราะว่า เออ ซีซั่นนี้น่ารักมากๆ สำหรับคนที่แบบ เอ่อ มีฟงมีแฟนนะคะ เป็นเทศกาลแห่งความรักจริงๆ เพราะว่ามันเป็นตรงกับวาเลนไทน์ ส่วนตรงข้ามกันนี่ก็จะเป็นไข่สัตว์เลี้ยงเนาะ ซึ่งเกือบไม่เห็นละ เพราะว่าคือทำคลิปไปก็งงมาก อันนี้นะคะก็ใครที่ชอบเนาะ ก็เข้ามาซื้อได้นะคะ ห้าสิบเพชรเนาะ น่ารักเหมือนกัน อันนี้คือตัวอย่างที่เราจับพวก เอ่อ อะไรนะ ช็อกโกแลตที่ลอยไปนะ ใช้ไม้แมลงจับได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเหรียญช็อกโกแลตให้กับเรานะทุกคน เออ อันนี้ประมาณนี้เนาะ ส่วนร้านผลิตของนะ โรงผลิตนะ คือแบบซีซั่นนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ ที่ผ่านๆมาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะคะทุกคนก็น่าจะของไปอยู่ที่กิจกรรมสุ่มหมดเลยเนาะทุกคน ต่อไปร้านค้านะคะก็คือเราก็สามารถเข้ามารับเหรียญได้นะคะ สามสิบ เหรียญฟรีนะคะทุกคน แล้วก็มีชุด โอ้ ชุดซีซั่นใหม่มีเยอะเลย กระต่ายสายไหมบุรุษช็อกโกแลตนะคะทุกคน ก็ใครที่ชอบก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมเก่าๆด้วยนะคะทุกคน ซีซั่นเก่าๆใครที่แบบไม่ทันก็เข้ามาซื้อได้แล้วก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีคิวปิดด้วยนะทุกคน เข้ามาสุ่มได้นะคะ สิบกล่อง สองร้อยเจ็ดสิบเพชรเนาะ เออ แล้วก็มีกิจกรรมเก่าๆ ใครที่ไม่ทันนะคะ หรือว่าไม่พอเนาะ เพชรไม่พอก็เข้ามาสุ่มได้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อมูลที่เราได้หามาได้นะคะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน